โหวันเกิดปีนี้ แม่ซื้อโดรนให้ ไปชวนชีต้าเล่นด้วยกันดีกว่า
เออชีต้าวันนี้วันเกิดชีต้าพี่ก็ขอให้ชีต้ามีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็คิดอะไรขอให้สมปรารถนานะ
ขอบคุณนะพี่
แล้วก็เป็นเด็กดีของพี่แล้วก็แม่ด้วย
โอเคพี่หนูจะตั้งใจเรียนแล้วก็หนูจะไม่ดื้อไม่ซน
ปีนี้อ่ะพี่ไม่มีของขวัญให้นะมีให้แต่คำอวยพรอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่แค่นี้ก็พอแล้ว
เออชีต้า แม่เราซื้อของขวัญวันเกิดมาให้เป็นโดรนอะไปเล่นกัน
เฮ้ยเหรอพี่หญิงเดี๋ยวหนูไปเล่นกับติมก่อนนะ
อย่ากลับมาเย็นนักนะเดี๋ยวแม่ก็กลับมาแล้ว
โอเค โอ้โหโดนอ่ะเราไม่เคยเห็นเลยอ่ะขอดูหน่อยดิ โอ้โหโคตรสวยอ่ะสีก็สวย โอ้โห เออว่าแต่นายเล่นเป็นปะ
ก็พอเล่นเป็นล่ะ
เออสอนเราหน่อยดิ
ได้เดี๋ยวเราสอนเอง
ไปเล่นกัน
เนี่ยชีต้ากดปุ่มเนี่ยแล้วโดรนมันจะขึ้น เนี่ยชีต้าเป็นไง
โอ้โหมาขับโคตรเก่งอ่ะ
ดูนี่ดิ เป็นไง
โอ้โหบินโคตรเก่งอ่ะ อุ้ย โอ้โห โหโคตรเท่ โอ้ โห โอ้โหสุดยอดอ่ะ
อ่ะ นายลองดู อันนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อันนี้เดินหน้าถอยหลัง
มา โอ้โหเฮ้ยสนุกดีอ่ะ
อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ
เฮ้ยสนุกดีอะนาย โห เฮ้ยสนุกอ่ะ โหโคตรสนุกเลยอ่ะ โอ้ เอ้ยสนุกดีอะนาย
ได้ชีต้า
โอ้ โคตรสนุกอ่ะ ไปดูแล้วไปดูแล้ว เฮ้ย
โห นายนี่เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
เออนายมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดอ่ะเออสนุกดีเนาะ โห โหโคตรสนุกอ่ะ เฮ้ยนายดูดิไปนู่นแล้วอะ ไปให้ไปสวิตก่อนเลย
ปะเราไปเล่นกันตรงนู้นกัน
ไปดิ นายอ่ะโคตรโชคดีเลยอ่ะวันเกิดนายอ่ะได้ของเล่นด้วยแต่วันเกิดเราอ่ะไม่ได้ของเล่นเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรชีต้าเล่นกับเราก็ได้
ขอบใจนะมากเลยนะนายเป็นเพื่อนที่ดีมากเลยอ่ะ
แบ่งๆกันเล่น
มาได้โดนต่อกัน
ไอติม Happy Birthday ไอติมพี่เอาของขวัญมาให้นะ
ไอติมพี่เอาของขวัญมาให้เหมือนกัน
อ่ะพี่เอาเค้กมาให้ Happy Birthday นะไอติมพี่เอาของขวัญมาให้
พี่เอาของขวัญมาให้เหมือนกัน
ขอบคุณนะครับพี่
สุขสันต์วันเกิดนะไอติมขอให้มีความสุขมากๆเรียนเก่งๆนะขอให้ได้เกรด4ทุกปีเลยขอให้สุขภาพแข็งแรงนะ
เกิดมาเราไม่เคยได้เป่าเค้กแบบนี้เลยอ่ะ
เอ้าชีต้าหายไปไหนเนี่ย
อ้าวเป็นอะไรมาอีกอะชีต้า
พี่ขิง พี่ขิงเคยเป่าเค้กไหม
ไม่เคยอ่ะ
แล้วพี่ขิงอยากเป่าไหม
ก็อยากนะแต่พี่ว่ามันไม่สำคัญอ่ะเปลืองเงินด้วย เก็บเงินไว้เรียนหนังสือดีกว่า ตอนเด็กๆอ่ะพี่ก็เคยเห็นเพื่อนพี่อ่ะได้ของขวัญได้เป่าเค้กกันนะพี่อ่ะก็อยากได้บ้างแต่แม่อ่ะบอกว่าเราอ่ะหาเช้ากินค่ำเราไม่ได้มีเงินเยอะเหมือนคนอื่นอะไรที่ประหยัดได้เราก็ต้องประหยัด
เมื่อกี้หนูไปบ้านติมพวกพี่ๆติมอ่ะเขาเอาของมาเซอร์ไพรส์เอาเค้กมาเซอร์ไพรส์หนูอ่ะอยากได้มั่งอ่ะ
เอางี้เดี๋ยวถ้าพี่เรียนจบอ่ะแล้วเดี๋ยวพี่มีงานทำอ่ะพี่อ่ะจะจัดงานวันเกิดให้ชีต้าเลย
จริงนะพี่ขิง
จริงดิพี่สัญญาเลย
มาสัญญา
เด็กๆ แม่ซื้อลูกชิ้นกับไก่ข้าวเหนียว กินกันมาลูกมา
แม่มาพอดีเลย
ใช่
อ้าว นี่แม่ซื้อไก่ข้าวเหนียว วันเนี้ยซื้อลูกชิ้นมาด้วย วันเนี้ยต้องฉลองเพราะวันเกิดชีต้า
เนี่ยแม่เมื่อกี้นี้อ่ะชีต้าเพิ่งมาบ่นเลยว่าน้อยใจเห็นอ่ะเพื่อนอ่ะได้เป่าเค้กกับได้ของขวัญกัน เนี่ยอยากได้บ้าง
หนูอยากได้แม่
ไงชีต้า วันเกิดอยากได้ของขวัญเหมือนเพื่อนเหรอลูก
ใช่แม่ หนูอยากได้เค้กอยากได้ของขวัญอะเหมือนเพื่อนบ้างอะแม่
ชีต้า เราอ่ะมันเป็นคนหาเช้ากินค่ำนะลูก เราอ่ะไม่ได้มีเงินเหมือนคนอื่นเขา คนอื่นเขาอ่ะมีเงินเขาก็สามารถซื้อเค้กได้ ซื้อของเล่นได้ เราอ่ะพอใจในสิ่งที่เรามีนะลูก แต่แม่สัญญาว่าถ้าแม่มีเงินอ่ะ แม่จะซื้อเค้กให้หนูนะ
เนี่ยชีต้าวันนี้วันเกิดชีต้าชีต้าก็กราบแม่สิแม่จะได้ให้พรเนี่ยรู้ไหมว่าพรของแม่อะเป็นของขวัญที่ดีที่สุดแล้วเนี่ยแล้วชีต้ารู้ไหมว่าวันที่เราเกิดมาแม่เจ็บปวดที่สุดเลยเพราะฉะนั้นอ่ะเราควรรักแม่ให้มากๆนะ
งั้นวันนี้วันเกิดหนู หนูขอไหว้แม่นะครับ
สุขสันต์วันเกิดนะลูก ชีต้าเป็นเด็กดีนะลูก ขอให้ทุกคนน่ะรักหนู ขอให้หนูประสบความสำเร็จ ไปไหนก็มีแต่คนชื่นชมชื่นชอบนะลูกนะ
ขอบคุณครับแม่
อ่ะ เรามากินกันดีกว่าเนาะ
มาหนูหิวแล้วเนี่ย
มาลูกชิ้นลูก
เอาไก่ดีกว่า
โหลูกชิ้นร้อนๆกรอบๆเลยอ่ะ
เอามา
โห
ข้าวเหนียวไหมลูก
ไก่เจ้าเนี้ยอร่อยอ่ะ